ค้างให้แม่ถึงกรุงเทพ
ไม่เป็นไรครับแม่คล้อย ผมก็เต็มใจครับ
แต่มันก็ไม่กลับมา
กลับมาอยู่แล้วแม่คล้อยอย่าพูดแบบนี้สิครับ
คุณ
แม่พักผ่อนเถอะนะนะครับ
เดี๋ยว กลับ
สมควร
นะครับแม่คล้อย
แม่ อยากจะขออะไรเองอีกสักอย่างหนึ่งจะได้ไหมลูก
ตาจะสั่งเสียไงเนี่ย
สั่งเสียอะไรของมึง
ป้ามีอะไรจ้ะ
ไอ้คุณ
กินเหนื่อยหรือยังเนี่ยนะ
ถ้าหากว่าแม่น่ะตายจากไปแล้ว
แม่คล้อยแม่ต้องไม่เป็นอะไรสิครับ
แล้วถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง ไอ้ค้างมันกลับมาหาแม่ ให้เองนะฝากบอกกับมันที ว่าแม่ขอโทษ
ไม่เป็นไร ได้ครับ
แม่รักมัน
แม่คล้อย ผมว่าแม่คล้อยนะรอบอกแม่ค้ามันเองจะดีกว่านะครับแม่คล้อย
ป้าอย่าพูดคำสุดท้ายแบบนั้น
ใช่จ้ะ
แม่นอนเถอะพักผ่อนกันดีกว่า
ทำท่าจะตายก่อนแล้วไง
นะ เดี๋ยว
พักผ่อนก่อนนะป้านะ
ป้าอยู่สักสองวันป้า
อ้าว นั่นมันน้ำค้างนี่
แม่คล้อยนอนก่อน
คุณ
แม่คล้อย
สมควร
แม่คล้อย
นั่นไง
ไหน
น้ำค้างมันกลับมาหาแม่
ป้าน่ากลัวว่ะ
ป้าจ้ะ
น้ำค้าง มันกลับมาบ้านของแม่วันนี้
ป้าฉันกลัวนะป้า
อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะแม่คล้อยไม่
น้ำค้าง
แม่พักผ่อนก่อน
น้ำค้าง
คิดมาก